ห้าทุ่มกว่าๆแล้วครับมีเด็กเพิ่งตื่นเออ เออ เออ <laughs> สวัสดีต้นบุญ ต้นบุญครับ ต้นบุญต้นบุญต้นบุญคนแก้มยุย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  คุยอะไรครับลูก <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็นคุยเลยทำไมตอนนี้คุยจังเลยฮะ คนแก้มยุยหูแข็งเนี่ยเด็กดื้อเปล่าฮะ เด็กดื้อเปล่าคนหูแข็งเนี่ย เออ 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 อ่า ตัวจริงหล่อกว่าในวิดีโออีกอ่ะอืม เนี่ยทวดดูอยู่เนี่ยตัวจริงหล่อกว่าในวิดีโออีก อือ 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 จมูกโด่งนะเราอ่ะอืม จมูกโด่งจริงๆ เนี่ยแม่หนูเกิดมาเนี่ยตัวเนื้อ ลายแดงไปทั้งหมดเลย มีแต่คน ทายว่าหนูจะอ้วนขึ้นแล้วก็จริงๆเลย ฮะ กลับมาอยู่บ้านสามเดือนตัวใหญ่เลยอ่ะห้ากิโลแล้ว <laughs> เก่งมากเลย ณัฐพลคนเก่ง ณัฐพลพรรณสินคนเก่งหัวใจแกร่ง คุยกันหน่อยลูกคุยกันหน่อย โอ้โหซูมแล้วหล่อเลยเนี่ย หน้าเหมือนเด็กอินเดียเลย ว้า กล้องคุณทวดเป็นไรเนี่ย โอ้ทำไมเขาดับไปแล้วครับ